ภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมให้สัมภาษณ์กรณีที่นายไพบูลย์นิติตะวันเลขาธิการพรรคพลังประชารัฐระบุว่า 7 โมงวันที่ 10 ตุลาเจอกันจะมีเหตุนำไปสู่การล่มสลายของพรรคแกนนำรัฐบาลจะมีการรับมืออะไรหรือไม่อ้วนภูมิธรรมบอกไม่ต้องมีการรับมืออะไร เพราะอะไรรู้ไหม
เพราะ
เพราะยังไม่รู้ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้น
ก็ยังไม่รู้จริงอ่ะ
ภูมิธรรมบอกไม่มีการรับมืออะไรทั้งนั้นเพราะยังไม่รู้ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้น
อืม
ได้ยินที่นายไพบูลย์พูดก็ยังนั่งคิดอยู่ว่ามันมีอะไรวะที่รัฐบาลทำผิดถึงขั้นจะต้องล่มสลาย ซึ่งเราเดินหน้าทำงาน จะคาดการอะไรอย่างไรก็อยู่ที่ความเป็นจริง ตนยังไม่รู้ว่าเขาหมายถึงอะไรจะให้วิจารณ์จะให้บอกว่ารับมืออะไรจึงยังตอบอะไรไม่ได้ทั้งนั้น
ค่ะ
นักข่าวก็เลยถามฟีลลิ่งกันแล้วกัน
อ่า
ว่าอ่ะแล้วรู้สึกยังไงล่ะ
อ่า
กังวลไหมอ่ะหวั่นใจไหมอ่ะภูมิธรรมบอกไม่มีความรู้สึกอะไรเลย เพราะเราไม่ได้ทำอะไรผิดเราเลยไม่ต้องกังวล เรามีหน้าที่ทำงานอย่างเต็มที่อย่างไรก็ตามเป็นเรื่องธรรมดาหลายท่านที่ว่ากันอย่างนั้นอย่างนี้ถึงเวลาก็ไม่เห็นจะเกิดเลย
อืม
ตนว่าปัญหาสำคัญอยู่ที่รัฐบาล ถ้ารัฐบาลทำงานและยึดเอาประชาชนเป็นที่ตั้งคำนึงถึงข้อกฎหมายอย่างเคร่งครัดตนว่าไม่น่าจะมีปัญหาอะไรวันนี้รัฐบาลทำงานหลายอย่างทั้งเรื่องน้ำท่วมที่ยังจ่ายเงินเยียวยาไม่ได้ติดข้อกฎหมายแต่เราก็พยายามทำให้ถูกตามกรอบกฎหมาย ถามว่าเอ๊ะมันจะไปเกี่ยวกับเรื่องชั้น 14 โรงพยาบาลตำรวจไหมอะ ภูมิธรรมบอกไม่เห็นน่ากังวลอะไรเลยตรงนั้นก็ว่ากันไปชั้น 14 ไม่ได้เกี่ยวกับรัฐบาล เมื่อถามอีกว่ามองว่าเป็นแค่คำขู่หรือไม่ นายภูมิธรรมบอกไม่ทราบว่าคิดอย่างไรต้องไปถามนายไพบูลย์ว่าจริงๆแล้วมันคืออะไรไม่ต้องอ้ำอึ้งหรือปกปิดพูดออกมาเลยจะได้รู้ว่าสิ่งที่เราทำเรื่องไหนมันมีปัญหา ถ้าจะเกิดขึ้นอย่างที่นายไพบูลย์ว่าจริงๆถึงเวลาเรื่องราวที่เกิดขึ้นมันก็จะสะท้อนตัวมันเองอย่างไรก็ตามเดี๋ยวก็รู้แล้ว อะไรที่เป็นปัญหาเราก็จะได้รู้แล้วหน้าที่เราคือให้มันเป็นไปตามกระบวนการยุติธรรมมีสิ่งใดที่เกิดขึ้นเราก็ดำเนินการแก้ไขไปตามนั้น
ค่ะ
เพราะถามว่ามันมีกระแสข่าวว่ากลางเดือนตุลาคมอาจจะเปลี่ยนนายก โดยเอานายกคนนอกเป็นไปได้ไหม
อืม
ภูมิธรรมบอกอย่าไปคิดเลยไปคิดก็ปวดหัวเพราะทุกอย่างควรเป็นไปตามกระบวนการรัฐบาลเพิ่งมาทำงานนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกเพิ่งทำงานได้เดือนเดียวเองอะไรจะไปเร็วขนาดนั้นล่ะ เมื่อถามว่ามีการวิเคราะห์กันว่าอาจจะมีโครงการนายกคนละครึ่งหรือเปล่า
อ่า
เห็นบางคนดอดเข้าบ้านจันทร์ส่องหล้านี่ภูมิธรรมก็บอก อย่าไปเดาเลยเดาแล้วปวดหัว ถ้ามีประเด็นข้อกฎหมายที่ชี้ชัดก็ไปดำเนินการตามกระบวนการยุติธรรมก็แล้วกัน
จ้า
นี่จ้าไม่กลัวจ้าเพราะกูไม่รู้เรื่อง
เพราะยังไม่รู้เรื่องอะไรด้วยพี่ปู
<laughs> ที่ไม่กลัวเพราะยังไม่รู้อะไรเลยจะมาถามความรู้สึกฉันทำไมอ่ะ
คือถ้าสมมติว่าไม่เจ๋งจริงตามคำขู่นะเสียหายหลายแสนนะ
อันนี้คือสิ่งที่พี่คิดอยู่ในใจเลยว่าราคาคุยเยอะอะไพบูลย์อะ
สามารถด้วย
พอตั้งราคาคุยว่าใหญ่โต teaser เอิกเกริกแล้วพอฉายจริงแล้วมันกระจอกอ่ะ
อืม อืม
เป็นตัวตลกเลยนะ
ใช่
เด็ดพี่ออกมาเลยนะเฮ้ยยายจะมีอนุสรณ์อีกอ่ะ
อืม ยังเด็ดพี่ไม่กล้าหรอกเพราะเด็ดพี่อะเดี๋ยวคนต้องไปถามว่าช่วยเด็ดไปหาพลเอกพิสารด้วย
งั้นก็จะเป็นอนุสรณ์แหละ
ช่วงนี้อาจจะเงียบๆอ่าหรือไม่ก็เป็นพี่จิรายุ congratulation นะคะเป็
ห่วงอิง
นโฆษกรัฐบาลเต็มตัวแล้วอ่าใช่
เรียบร้อยแล้วจ้า